มีคำถามค่ะว่า เอ๊ะ แล้วทำไมถึงแนะนำว่าต้องดื่มน้ำในการที่เราจะใช้แผ่น phototherapy ของ LifeWave เนี่ยค่ะ เวลาที่เราใช้แผ่น แปะของ LifeWave นะคะ ไม่ว่าจะเป็น X สามสิบเก้า Eon หรือ Silent Night หรือตัวอื่นๆเนี่ย ข้อแนะนำสำคัญข้อหนึ่งก็คือว่าต้องดื่มน้ำให้ได้มากเพียงพอนะคะ ทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราอะค่ะ เวลาเรา ใช้แผ่นแปะตัวนี้มันจะมีพลังงานความร้อนนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนมาเพื่อที่จะไปกระตุ้นอย่างที่บอกค่ะ เรื่องของสารชีวเคมีอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นล่ะเราอาจจะสูญเสียน้ำได้นะคะ เกิดภาวะขาดน้ำถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอนะคะ อันที่สองก็คือว่าร่างกายของเราเนี่ยโดยเฉพาะเซลล์เนี่ยมันจะมีการดูดซึมนะเอาสารอาหารแล้วก็ขับของเสียเนี่ยออกจากเซลล์ การที่การดูดซึมแล้วก็ขับของเสียเนี่ยมันต้องใช้น้ำนะคะเป็นตัวนำพา แล้วตัว X สามสิบเก้า เองอะค่ะเขาก็จะไปช่วยให้ activity หรือกิจกรรมการทำงานของเซลล์เนี่ยมันเป็นไปได้อย่างดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการดูดซึมสารอาหารแล้วก็การขับของเสียเนี่ยก็จะดีขึ้นถ้ายิ่งใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวนำพา เพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำให้มากพอนะคะ ข้อที่สามก็คือว่าน้ำเนี่ยมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้เกิด energy flow ของร่างกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพการทำงานของแผ่นแปะเนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่ดีมากๆนะคะ ทำให้เกิดการไหลเวียนต่างๆได้ดีขึ้นก็เพราะน้ำ